สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไหมครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน จะมาเผยสูตรยาตัวหนอนนะครับ ยากำจัดหนอนครับพี่น้อง เป็นสารเคมีนะครับ ซึ่งมีพี่น้องเนี่ยสอบถามบ่าวต้นมาว่า ใช้ยาตัวไหนกำจัดหนอนชอนใบ หนอนเจาะฝักเจาะดอก หนอนแมลงวันทองพริก ใช้ในสวนพริก ใช้ในสวนมะเขือ ใช้ให้กับถั่วเนี่ย บ่าวต้นใช้ตัวไหน วันนี้ครับ ผมจะมาให้พี่น้องดูว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ เป็นสารเคมีนะครับ สลับกลุ่มยา ผมใช้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ใช้ฉีดสลับกันครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ เป็นตัวยา 2 ตัวครับ ตัวนี้ครับ 2 ตัว อีมานอกนะครับ แล้วก็อินดอกซาคาร์บ เป็นชื่อการค้านะครับ ส่วนชื่อสามัญเนี่ยนะครับ อินดอกซาคาร์บ ชื่อสามัญนะครับ ชื่อการค้าก็ดอกสีคาร์บ แต่ว่าถ้าพี่น้องไปซื้อมาใช้เนี่ย เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ อินดอกซาคาร์บ กำจัดหนอนได้ดีมากนะครับ ปราบได้ทุกหนอนครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ สลับกันกับอีมานอกนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อการค้านะครับ อีมานอก ชื่อสามัญก็อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เวลาพี่น้องไปซื้อก็เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เป็นสารที่กำจัดหนอน ปราบหนอนได้ทุกหนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนแมลงวันทอง หนอนเจาะพริกนะครับ หนอนเจาะฝักมะเขือนะครับ ใช้ในสวนมะเขือ แล้วก็หนอนชอนใบ หนอนเจาะฝัก ถั่วฝักยาวนะครับ ใช้ได้ดีมากๆนะครับ ใช้สลับกัน 2 ตัวครับ การใช้ยาครับพี่น้อง จะให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยนะครับ คือถ้าเราใช้ตัวเดียวเนี่ย มันก็ได้ผลนะ แต่ถ้าเราฉีดไปสัก 2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ย มันจะเกิดอาการดื้อยาครับ พวกแมลง พวกหนอนต่างๆเนี่ย มันจะดื้อยานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องสลับกลุ่มยา กลุ่มตัวยาด้วยนะครับ ผมสั่งซื้อมาทาง Lazada นะครับ ซองละ 100 กรัม 250 บาทครับ ราคาเขาขายทาง Lazada ซองหนึ่งเนี่ย ผสมน้ำได้ 200 ลิตรนะครับ สำหรับพี่น้องที่ผสมถังใหญ่นะครับ ก็มีขายตามร้านทั่วไปเขาก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าสะดวกสบายหน่อยก็สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ทาง Lazada เขาก็มีขายนะครับ สำหรับสารดอกอินซาคาร์บ ชื่อสามัญนะครับ แล้วก็อีมาเมกตินเบนโซเอต ซึ่งเป็นสารกำจัดหนอน หนอนทุกชนิดนะครับ หนอนที่ว่าแน่ๆเนี่ย เจอสารพวกนี้ไปเนี่ยอยู่หมัดนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในสวนพริก สวนมะเขือ ให้กับถั่วฝักยาวเนี่ย ดีมากๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะครับ ก็คือตัวเองเนี่ยใช้ได้ผล ผมใช้ได้ผลนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องได้เอาไปใช้ด้วยกันว่า ผมใช้ตัวไหนสำหรับท่านที่สอบถามมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆเนี่ย ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะมาพูดมาแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในเมื่อถ้ามีพี่น้องสนใจสอบถามมาว่าใช้ตัวไหน ก็ต้องเอามาบอกต่อๆกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไปใช้ จะได้ไปปราบกำจัดหนอนในสวน ถ้าเผื่อว่าพี่น้องอาจจะใช้ตัวอื่นนะครับ แล้วไม่ได้ผลยังไงเนี่ย ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้แล้วเนี่ยมันได้ผล ถ้าตัวไหนที่ผมใช้แล้วไม่ได้ผลเนี่ย ผมก็ไม่มาแนะนำนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทขายยาเขานะครับ ไม่ได้มีส่วนแบ่ง ไม่ได้มีรายได้อะไรกับเขาทั้งสิ้นนะครับ ก็เห็นว่ามันใช้ได้ผลก็มาแนะนำครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็น้ำหมักมันมีหลายชนิดครับ ปัจจุบันนี้น้ำหมักใช้เองเนี่ยหลายอย่างนะครับ แต่ที่ผมหมักใช้ประจำคือมันง่ายนะครับ หาง่าย วัตถุดิบมันหาง่าย ก็คือน้ำหมักเหล้าขาวยาสูบนะที่ผมใช้อยู่ สลับกับจำพวกสารเคมีที่ผมใช้ฉีดกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยคุยกันเฉพาะเรื่องหนอนนะครับ เรื่องยากำจัดหนอน ที่พี่น้องสอบถามมาว่าผมใช้ตัวไหน เห็นว่าถั่วไม่มีใบลาย หนอนไม่เจาะฝักนะครับ พริกฝักสวยไม่มีหนอนอย่างนี้ ใช้ตัวไหนปราบหนอนแมลงวันทองนะครับ ผมใช้สองตัวนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ มันได้ผลยังไง มาคอมเมนต์คุยกันนะครับ เผื่อพี่น้องท่านอื่น จะได้ทราบผลว่า อ๋อ มันได้ผลก็ได้เอาไปใช้ด้วยกันนะครับ หรือพี่น้องที่ใช้ตัวอื่น แล้วมันได้ผลยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิป เผื่อบ่าวต้นจะได้เอามาใช้บ้างนะครับ ว่าตัวไหนมันดี จะได้แนะนำพี่น้องต่อๆ กันนะครับ ก็เห็นใจนะครับสำหรับพี่น้องพวกเราชาวสวน ไม่ว่าจะปลูกพริก ถั่วฝักยาว มะเขือ รวมไปทั้งพืชผักอื่นๆ นะครับ ที่ประสบพบเจอกับจำพวกเพลี้ย จำพวกหนอนต่างๆ เนี่ยนะครับ ก็มีหลายท่านบอกว่าเพลี้ยเนี่ย แมลงเนี่ยเอาอยู่ แต่ว่าหนอนเนี่ย ใช้ตัวไหนก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ โดยเฉพาะจำพวกหนอนแมลงวันทอง หนอนเจาะฝักเจาะผล ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือนะครับ สอบถามบ่าวต้นมาว่าใช้ตัวไหน ผมเองก็มาแนะนำนะครับ บอกว่าใช้ตัวนี้นะครับ สองตัวครับพี่น้อง ก็อีกครั้งหนึ่งเอ่ยชื่อเนาะนะครับ ชื่อสามัญตัวแรกนะครับ ดอกอินซาคาร์บนะครับ เวลาพี่น้องไปซื้อก็เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ เวลาซื้อยา จะซื้อตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เป็นชื่อสามัญนะครับ เวลาพี่น้องไปซื้อ ไม่ต้องไปเน้นยี่ห้อหรอกครับ เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆ เนี่ย ถ้าเป็นสามัญตัวเดียวกัน การใช้ตัวยาเนี่ย การออกฤทธิ์มันก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวยาตัวเดียวกัน มันแตกต่างกันแค่ยี่ห้อก็เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ